พามาชมด้อมทุยของอาภรณ์ค่ะ มีหญ้าให้ด้วยค่ะ มีหญ้าให้ด้วย อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเขามีด้อมทุยของเขา นี่ ศิษย์แล้วก็ FC ของอาจารย์ก็ต้องมีด้อมทุยเป็นของตัวเองค่ะคุณผู้ชม มีหญ้าให้กินพร้อมค่ะ มีหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องมีเพิ่ม เดี๋ยวจะต้องมีเพิ่มค่ะ เดี๋ยวจะต้องมีน้องทุยเพิ่มขึ้นมาอีก โอ้อุดมสมบูรณ์มาก มีหญ้าให้ด้วย เดี๋ยวจะต้องมีเพื่อนๆของเจ้าทุยเพิ่มขึ้นมาแน่นอนค่ะ ด้อมทุย FC คนตื่นธรรมค่ะ ด้อมทุยของ FC อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม โอ้โห มีหญ้า อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ อุดมสมบูรณ์มากๆ ให้ดูมุมนี้บ้าง นี่แหละค่ะ ด้อมทุยของ FC คนตื่นธรรมค่ะ ศิษย์อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะ นี่ก็มีด้อมทุยค่ะ อุดมสมบูรณ์มาก เดี๋ยวต้องมีเพิ่มแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ต้องมีเพิ่มแน่นอน วันนี้ได้แค่นี้ วันต่อไปจะต้องมีน้องทุยเพิ่มขึ้นมาแน่นอนค่ะ พอลงคลิปไปโพสต์ภาพไปชอบมีคนมาว่าให้ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าเราตื่นธรรม คุณตื่นหรือยัง เราตื่นแล้วคุณตื่นหรือยัง ก็เลยทำด้อมทุยของตัวเองขึ้นมาค่ะ อุดมสมบูรณ์ซะด้วย มีหญ้าให้ด้วย เดี๋ยวต้องไปหาเพื่อนๆมา จะได้มีเพื่อนอยู่เนาะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ด้อมทุยศิษย์อาจารย์เบียร์ FC คนตื่นธรรมค่ะ